มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน FC ถล่มไอจี นิกกี้ ณฉัตร หลังแฟนสาวร่ำไห้ เล่าความในใจ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ แต่ว่าทำเอาแฟนๆ ที่ติดตามหลายคนไม่พอใจอย่างแรงค่ะ เมื่อสาวสวยเปียโน หวานใจของหนุ่มอารมณ์ดี นิกกี้ ณฉัตรออกมาไลฟ์ทั้งน้ำตาถึงความสัมพันธ์รักครั้งนี้ อาจจะต้องจบลง ขณะที่หนุ่มนิกกี้พบว่ามีความเคลื่อนไหวเมื่อ 2 วันก่อน ได้โพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นระบุว่า เคยให้ใจแล้วมันเจ็บ แต่ตอนนี้เลยให้แต่จุดๆๆซึ่งก็มีแฟนคลับชาวเน็ตสงสัยหลายคนนะคะ เข้ามาคอมเมนต์ด่าทอวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากมายบอกว่าผิดหวังกับเรื่องที่เกิดขึ้น แต่ขณะเดียวกันก็ยังมีคนให้โอกาสรอฟังความจริงจากฝั่งของนิกกี้ด้วยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก td.com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ